วันนี้ขอนำเรื่อง เคล็ดลับในการลดวิบากกรรมให้เบาบางลง มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สำหรับใครที่วิบากกรรมหนัก ชีวิตมีแต่ติดขัด ให้เจริญพระกรรมฐานอย่างน้อยสักห้านาที ภาวนาพุทโธ หรือบทที่เราชอบใจก็ได้ บุญจากกรรมฐานเป็นบุญใหญ่ สามารถช่วยผ่อนกรรมหนักให้เป็นกรรมเบาได้ แล้วตั้งจิตตั้งใจแผ่บุญแผ่เมตตา ตามบทสวดคาถาล้างกรรม แล้วขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ตามบทสวดขอขมากรรม ขออโหสิกรรมดังนี้ คาถาล้างกรรม และบทกรวดน้ำฉบับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค คาถาล้างกรรมนี้ เชื่อกันว่าเป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำ ไม่ว่าจะกรรมหนัก กรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ถ้าได้สวดพระคาถานี้ รวมกับการหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรแล้ว กรรมที่ได้เคยทำไว้ จะค่อยๆเบาบางลง เป็นคาถาที่บรรเทาทุกข์จากวิบากกรรมนั่นเอง พระคาถาล้างกรรม หลวงปู่ปานวัดบางนมโค พระคาถานี้คุณยายฝืนข้างวัดบางนมโค ท่านมักมาขึ้นพระกรรมฐานกับหลวงปู่ปาน เป็นประจำ วันหนึ่ง มีชายสองคนมาคุมร่างแกไป ถึงสำนักพระยายมราช เมื่อตรวจดูก็รู้ว่าเอามาผิดคน ท่านพระยายมราชจึงให้เอาไปส่ง ก่อนกลับ ท่านได้ฝากสองคาถานี้ให้นำมาถวายหลวงปู่ปานวัดบางนมโค คือคาถาล้างกรรม เพื่อที่ลูกหลานคนใดได้สวด บรรพบุรุษจะบรรเทากรรมหนักลง และบทกรวดน้ำที่สามารถกรวดให้แก่วิญญาณสัมภเวสีให้พ้นทุกข์ เมื่อกลับคืนมายังเมืองมนุษย์ คุณยายฟื้นจึงได้นำมาถวายให้กับหลวงปู่ปาน ให้สวดคู่กับบทกรวดน้ำ คาถาล้างกรรม ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วย พุทโธอรหัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอรหัง กัมมโตเมตัง กัมมพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด ท่องสามจบ บทกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณะชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือดลิ้นลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระเจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง นิพพานังปัจจโยโหตุ พุทธังชั่วอนันตัง ธัมมังชั่วจักวาลัง สังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ และขอขมาและอธิษฐานจิต สำหรับอธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดก่อนนอน ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วย สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาล ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเถิด ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรม ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ทำแบบนี้เป็นประจำ ทำบ่อยๆยิ่งดี ใครทำได้ ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์